โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้โพสต์ลงบน Truth Social เกี่ยวกับแนวทางการโกงที่ไม่ใช่มาตรการภาษีศุลกากร แปด รูปแบบด้วยกันนะครับคุณผู้ชม แนวทางนี้ครอบคลุมตั้งแต่การบิดเบือนค่าเงิน การใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีศุลกากร และการอุดหนุนการส่งออก การทุ่มตลาด การอุดหนุนการส่งออกและการให้เงินอุดหนุนจากรัฐบาล การใช้มาตรฐานการเกษตรและมาตรฐานทางเทคนิคเพื่อปกป้องตลาด การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาปลอมแปลงสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งสร้างความเสียหายทั่วโลกไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปี การเปลี่ยนเส้นทางการส่งออกสินค้าเพื่อหลบเลี่ยงภาษีศุลกากร เช่น การหันมาใช้แนวทางการขนส่งสินค้าผ่านทางประเทศที่สาม ผู้นำสหรัฐได้ยกตัวอย่างกรณีของญี่ปุ่นที่ใช้วิธีทิ้งลูกโบลิ่งจากความสูง หก เมตรเพื่อทดสอบความปลอดภัยของรถยนต์นำเข้าจากต่างประเทศว่าเป็นมาตรฐานทางเทคนิคเพื่อปกป้องตลาดนะครับ ถ้าฝากระโปรงบุบเพียงเล็กน้อย รถยนต์ก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ทันที ซึ่งสะท้อนได้เห็นถึงการเลือกปฏิบัติต่อชาวอเมริกันอย่างมาก ขณะที่ เอ็น เอช เค สื่อญี่ปุ่นออกมายืนยันว่าคำกล่าวอ้างดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาการค้ากันครับกระทรวงคมนาคมญี่ปุ่นก็ออกมาระบุด้วยนะครับว่าไม่มีการทดสอบความปลอดภัยในลักษณะดังกล่าว แต่รถยนต์รุ่นใหม่จะต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยทั้งหมด สี่สิบสาม รายการเพื่อขอใบรับรองในการผลิตและจำหน่ายภายในญี่ปุ่น โดยเจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ทรงกลมยิงใส่ฝากระโปรงด้วยความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อตรวจสอบขีดความสามารถในการดูดซับแรงกระแทกครับการทดสอบนี้มีเป้าหมายสำคัญเพื่อความปลอดภัยของคนที่เดินถนน ถ้าฝากระโปรงบุบก็สะท้อนให้เห็นถึงการดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้ มีลักษณะเป็นหัวจำลองยิงมาจากความสูงประมาณ สอง เมตรเท่านั้น ตามมาตรฐานระหว่างประเทศขององค์การสหประชาชาติ สหภาพยุโรปและเกาหลีใต้ก็ใช้มาตรฐานความปลอดภัยเดียวกัน ขณะที่สหรัฐเองเนี่ยแหละใช้มาตรฐานเพียง สาม รายการจากทั้งหมด สี่สิบสาม รายการนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับคุณผู้ชม โดนัลด์ ทรัมป์เคยพูดถึงเรื่องนี้ในการนั่งเก้าอี้สมัยแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด จนองค์กรตรวจสอบข้อเท็จจริงของสหรัฐต้องออกมาปฏิเสธข้อกล่าวอ้างของผู้นำสหรัฐในช่วงเวลานั้นด้วยครับ คุณผู้ชมครับการให้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลและการทุ่มตลาดทำให้ขายต่ำกว่าทุน แล้วก็ไปเบียดบังสินค้าอเมริกันถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการตั้งภาษี แผงโซลาร์จาก สี่ ประเทศในอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไทยเวียดนามไปจนถึงมาเลเซียด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของสหรัฐมันมีที่มาที่ไปครับมันเกิดขึ้นหลังจากบริษัทสัญชาติจีนได้โยกย้ายฐานการผลิตมาตั้งอยู่ใน สี่ ประเทศนี้นำไปสู่ข้อเรียกร้องจากบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้และอเมริกันให้เปิดการสอบสวนเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับการเรียกเก็บภาษีแผงโซล่ายังต้องรอการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายจากคณะกรรมการคณะกรรมาธิการการค้าระหว่างประเทศซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้แต่คืนวันนี้นำรายละเอียดมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับในตารางเป็นอัตราภาษีนะครับที่น่าสังเกตก็คือประเทศแรกเลยครับกัมพูชาสี่บริษัทในกัมพูชาเผชิญอัตราภาษีสูงที่สุดไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากกัมพูชาไม่ยอมให้ความร่วมมือในการสอบสวนของสหรัฐด้วยครับทีนี้การตั้งภาษีทะลุ สามพันห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันเป็นการห้ามนำเข้าไปโดยพฤตินัยนะครับนำเข้าไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราไปดูประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามมาเลเซียก็จะเห็นว่าอัตราภาษีมันก็จะแตกต่างกันออกไปเป็นรายบริษัทนะครับนี่เป็นมาตรการของสหรัฐมีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Bloomberg เอ็น อี เอฟ ที่ระบุว่าสหรัฐนำเข้าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์จาก สี่ ประเทศในอาเซียนรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ หรือคิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าแผงโซลาร์ทั้งหมดของสหรัฐตลอดปีที่ผ่านมาด้วยนะครับและปัจจุบันจีนขึ้นแท่นศูนย์กลางห่วงโซ่อุปทานพลังงานแสงอาทิตย์ในระดับโลกครับตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำก็คือครอบคลุมทั้งการผลิตการลงทุนและอุปกรณ์ในการผลิตด้วยนะครับในตารางนี้เป็นตัวอย่างครับคุณผู้ชมจีนครองสัดส่วนไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทบทุกขั้นตอนในห่วงโซ่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตโพลีซิลิคอนซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นเซลล์แสงอาทิตย์ไปจนถึงการประกอบแผงแบบสำเร็จรูปเลยครับโดยจีนทุ่มเม็ดเงินลงทุนในห่วงโซ่อุปทานนี้กว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนำไปสู่การสร้างงานในภาคการผลิตไม่ต่ำกว่า สามแสน ตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา และถ้าเราดูภาพนี้เปรียบเทียบกันระหว่างปี สองพันสิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ความเคลื่อนไหวของสหรัฐมันมีนัยสำคัญอย่างไร มันอาจจะส่งผลกระทบย้อนกลับไปที่ บรรดาผู้บริโภคชาวอเมริกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับมีคำเตือนมาจากสมาคมอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ในเรื่องนี้นะครับ ให้ความเห็นว่าภาษีนำเข้าดังกล่าวจะไปกระทบผู้ผลิตแผงโซล่าในสหรัฐจนทำให้ต้นทุนชิ้นส่วนที่นำเข้ามาประกอบในสหรัฐมีราคาสูงขึ้นโดยสหรัฐเองก็ลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมประเภทนี้แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทน การผลิตแผงโซล่าจากจีนได้ครับ